สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องข้าวปั้นแฮปปี้กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้เราจะพามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Meme Sea นะคะ วันนี้เราจะพามา มาฟาร์มเวลนะคะทุกคน ฟาร์มเวลให้เวล สองพัน ไปเลยนะทุกคน ตอนนี้ใกล้ละ สองพัน สองพัน ถ้าไม่ สองพัน ก็ตันเลยนะทุกคน วันนี้มาตื่นตื่นเพราะว่า เพิ่งไปใส่เดี่ยวกับเด็กมา โอเคไปทุกคน ไม่มีอะไรนะทุกคน ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เราไปฟาร์มกันทุกคน ถ้าเสียงพี่แปลกก็ขออภัยนะคะ มา quest นี้ มาใกล้ๆเลยนะทุกคน ตีทั้งหมดสี่ตัว ตีตัวอะไรเนี่ย ต้นไม้นะทุกคน มาตีต้นไม้กัน ตีทำไมอ่ะ บาปนะเนี่ย บาปเยอะ นี่ บาปนะเรา บาปนะเราอ่ะ ฆ่าต้นไม้ ต้นไม้มันก็มีชีวิต โอเค เป็นการฟาร์มเวลที่ ช้าสุดๆเลยทุกคน การฟาร์มเวลที่ช้าสุดๆ ช้าที่สุดในชีวิตละ อ่าทุกคนลืมบอกอย่างหนึ่ง ถ้ามีคนติดตามพี่ถึงหนึ่งร้อยพี่จะ ได้ gift card จากพ่อแม่ เอ้ย อย่าว่าพี่อวยนะ พี่ไม่ได้อวย พี่แค่บอกเฉยๆ บอกเฉยๆ บอกเฉยๆ ทุกคนดูเสร็จ ก็อย่าลืมด้วยนะทุกคน ปุ่มมันลันสิทธิ์มันร้ายแล้ว ทุกคนต้องอย่าลืม ไอ้เรื่องแบบ ที่ทุกคนต้องทำ ถ้าทุกคนไม่ทำคลิปดีๆแบบนี้จะไม่มีให้ให้ดูอีกต่อไปนะทุกคน ถ้างั้นทุกคนต้องทำ ทำมันให้สำเร็จ พร้อมกับ อะไร พร้อมกับ ตบมือแสดงความยินดีให้กับช่องนี้ อืม ที่พูดมาทั้งหมดน่าจะเป็นเรื่องสาระ ไร้สาระสุดๆ ไปทุกคนเล่นต่อกันดีกว่า โอ้กูว่าอยู่ทุกคนทำไมมันไม่แรงลืมเปิดฮาคิ โอ้ ฮาคิสังเกตนะทุกคน ไม่ใช่ฮาคิแบบ ฮาคิแบบ เราไม่ใช่เขา เราไม่ใช่เธอ ไม่ใช่ใคร อะไรเนี่ย จะแบ้หรือเปล่า โอเคทุกคน ตอนนี้เวล หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบแล้วนะทุกคน ทุกคน พี่คิดว่าตรงนี้มันเป็นการฟาร์มที่ช้าสุดๆ ช้าแบบช้าเลย ทุกคนเดี๋ยวพี่ฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วนะ พี่จะไปฟาร์มตรงอื่น เพราะว่าตรงนี้มันฟาร์มยากไปนะทุกคน ฟาร์มยากไปก็ได้เวลน้อยนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปฟาร์มเวลสามล้าน ทุกคนไม่รู้หรอกที่ตรงไหน ทุกคนที่ที่จะพาไปก็คือ ต้องเวลหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบก่อน ไปทางนู้นนะทุกคน ก็ กระโดดดองแดงดองแดงไป เปิดเผาด้วย จะได้เร็วๆ เอาไม่ใช่เป่ามิ ไม่ใช่เผามิงนี่ เปิดทำไมอ่ะ ไม่ใช่เผามิง ไม่เป็นไรหรอกทุกคน นี่ นี่คือที่ที่ฟาร์มเร็ว แต่ทุกคนต้องมีสิ่งของมีค่า ซึ่ง ของมีเฮ้ย ของมีค่าพี่ไม่มี แต่ที่รู้ๆคือ พี่จะไม่ซื้อลูกบอลแล้ว พี่จะมาซื้อฮาคิคงดีกว่า นี่ คิเรียนเลย อันไหน อันนี้ทุกคน โอ้โห อย่างเท่ โอ้ กว่าจะได้ อย่างนานกว่าจะเก็บเงินได้ เหลือเป็นล้านเนี่ยทุกคน ตรงนี้แต่ ทุกคนต้องฟังนะ มันไม่ได้ มันได้ยากมากไอ้ตรงนี้ เปิดฮาคิ ไอ้พวกมันมันก็ตีเราไม่เข้าเพราะว่าเรามีฮาคิสังเกตเอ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 แล้วก็ฮาคิเกาะ โอเค แค่นี้แหละทุกคนขี้เกียจพูด ทุกคนทุกคนคิดว่ามันเท่ไหม การมี สีฮาคิสีฟ้าเลยนะทุกคนสีที่พี่ชอบอะไรแบบ อะไรอะมีม บิส บิสเหรอ แฮส โอเคทุกคนช่างมันเถอะ เรามาฟาร์มต่อ ดูดิทุกคน มันแรงขึ้นมาก แรงสามเท่าอ่ะทุกคน ดูดิ มีคนเทรดมาเยอะแยะเลย ทุกคน คือตอนเราพูดอ่ะ มันจะไม่ drop เราต้องกดดันเกมเอาไว้ แล้วทุกคนเราต้องกดดันไว้ โอเค สาม สอง หนึ่ง เงียบ ทุกคนทำไมมันไม่ได้เลยอ่ะ มันได้นิดเดียวเองอ่ะ มันไม่ได้แหละ เฮ้ยทุกคนมันไม่ได้เลย ต้องเปลี่ยนไปตีเป็ดละ ทำไมดวงเรามันหายไปไหนหมด คนดวงเรามันหาย มันต้องเอาใหม่ นี่ รับ quest ไม่ไม่รับหรอก ถ้าไม่ได้ฉันก็ไม่รับ ฉันบอกแค่นี้เลย ถ้าไม่ได้ฉันก็ไม่รับ เฮ้ยได้แล้ว ฉันรับเลย รับเลย เมื่อกี้เหมือนจะ drop มาด้วยนะอันนึงทุกคน ตอนนี้เวลใกล้จะสองพันแล้วทุกคน ความจริง ใกล้แล้ว ขออีกอันนึงได้ไหมอ่ะ ขอเถอะ ขอเถอะ ขออีกอันนึงเถอะ ฟึบ อ้าย หูดิ ดูดิทุกคนคุมเกือบทุกเตือ เตะได้ขอนิดเดียว วู้ เกม มันอะไรกันนี่เกม เป็นเกมที่โอ้โหหยอดหยอดจอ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  ทุกคน ถ้าเราไม่มีเงินเราลองไปหาบิดเงินคนอื่นเปล่าทุกคน <laughs> ไปหาบิดเงินคนอื่น ก็คือไปพิมพ์ว่าขอเงินหน่อยครับ ขอเงินเก้าก็ใส่เก้าล้านครับเอา <laughs> เขาจะให้อะไรไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวไปอีกแล้ว ไปทุกคนเราไปตีเลยดีกว่า ปึ๊บ ทุกคนเราก็นึกแต่ว่ามันจะ คุมทั้งตัวนะสีฮาคิดอะ ทุกคนทุกคนคิดว่าจะมีคนมาช่วยตีไหม นี่ไงเวลตันซะด้วยทุกคนเวลตันมาช่วยตีหรือเปล่าเฮ้ยมาช่วยตีหรือมาช่วยอะไรเนี่ย เขามาช่วยตีหรือเปล่าเออช่วยตี ช่วยตีแต่เขาจะตุยเขาจะตุยอยู่แล้วเพื่อนขอโทษนะเพื่อน <laughs> ขอโทษเพื่อนขอโทษ เอาทุกคน ขอโทษแล้วกันนะเพื่อนไอ้เมื่อกี้เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ นี่ทุกคนดูดิอยากได้ลูกบอลแบบเนี้ย เพื่อนก็อย่าแย่งนะ ถ้าเพื่อนจะมาตีด้วยก็อย่าแย่งละกัน แย่งไปมันไม่มีประโยชน์เพื่อน แต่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  ดูดิมันไปสนใจแต่เพื่อนอ่ะมันไม่มาสนใจเราเลยอุตส่าห์เสกกันเนี่ยเพื่อนเพื่อนจะเอาไปไหน ไม่มีอะไรทุกคน แค่พูดเสียงดังเฉยๆ คงไม่รบกวนใคร ไม่รบกวนใครก็บ้าแหละ ปึ๊บ โอ้ยอุ้ยมันจะตายเร็วมากทุกคน ดูคนมันจะตายแล้ว เอ้ยแอบเล่นโปรปะเนี่ยทำไมมันเร็วจัง ทุกคนวิวสองพันแล้ว สิ่ง quest ต้องไป ไปทุกคน ไปเกาะหน่อย เกาะโคลอเซียมพี่จะไม่ไป เกาะโคลอเซียมว่าไงไหม <laughs> คนฟาร์มต่อ <laughs> ไอไอคนที่เพิ่ง warp ไปก็ ขอโทษด้วยนะ มันเสกอีกแล้วอะ วูด อุ้ยทุกคน มันก็แรงอยู่เด้อ หมายถึง skill มันอะมันแรง เอ้ยกลับมาอีกแล้ว คนเดิมเลย คนเดิมเลยใช่ไหม อย่าขึ้นมาตอนนี้เดี๋ยววะกำลังเล่นอยู่ เฮ้ยดูดิ คนนี้เล่นโปรหรือเปล่า ทำไม damage มันแรงแปลกๆ แอบเล่นโปรหรือเปล่า แอบเล่นโปรหรือเปล่าอะ น่าสงสัยนะเนี่ย เล่นโปร ใครกันแน่ที่ damage แรง แรงที่สามารถใช้ได้เลย ระดับใช้ได้ อุ้ยฮาคิหลุด มันยำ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  โอ้ทุกคนตายแล้ว เย้ เวลขึ้นก็มารัว ต่อไปเวลสองพัน ห้าสิบตอนนี้สองพันสองร้อย เพื่อน ดีสุดๆมิสเตอร์เบ แอแอแอ เป็นกำลังใจ ไปฟาร์ม พอทุกคนไปเกาะคาร์เซียมดีกว่าไปสุ่มสีฮาคิไว้ทุกคน เออเผื่อได้ rainbow rainbow นี่ระดับต้อง เอ้ยคือแบบมันต้องแรงแน่นอนทุกคน เปิดทีเดียวนี่ตีทีเดียวตายเลยทุกคน แบบโคตรโกง จริงหรือเปล่าทุกคน มันจะจริงหรือเปล่า โมโมไปก่อน โอ้ยเกม โอ้ยเจ็บใจนี่ไงทุกคน นี่ เรามาสุ่มสีฮาคิ เอา กดผิด ดูโอกาสโอ้โหสีที่อยากได้ ตอนนี้เราปลดล็อกได้แค่สีกากๆเองทุกคนเราต้องมาสุ่ม ขอสุ่มสีดีๆได้ปะ พับผี โอ้โห สีอะไรมาบ้างเนี่ย สีม่วง เฮ้ยทุกคนสีแรมาแล้วเหรอ เฮ้ยทุกคนสีแรมา สีไลท์ ทุกคน เปลืองตูด เปลืองตูด เปลือง เอ้ยไม่ใช่ เปลืองตัง เปลืองตังสุดๆ ดูดิ สุ่มรัวๆไม่ได้ ไม่ได้เลย อืม ไม่ได้ rainbow ขอ rainbow ได้ไหม ขอ rainbow ได้ไหม เดี๋ยวจะกดทุกอย่างเลยให้เกมนี้ ขอ rainbow เถอะ ขอ rainbow ขอ rainbow ด้วย ขอ rainbow ดิ ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ ขอ rainbow ขอ rainbow rainbow ขอ rainbow เกมบอก ถ้าไม่เอาก็ ถ้าไม่เอาก็ไม่เอา เรื่องมากอยู่ได้ <laughs> ฮ่า ดูดิ ไอ้บอตูด ไปกลับ กลับไปฟาร์มต่อ มาตูดละ ถือดาบ ทุกคน กดใส่ได้ปะเนี่ย ไม่ได้ทุกคน มันต้องกลับไปที่คาเฟ่โลกหนึ่งเกาะแรก เหมือนเป็นบ้าเลย โอเค ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวต้องดูก่อน อันนี้อะไร ฟลอปป้า อันนี้หมาชิบะ อันนี้หมาชิม ไม่ซื้อแล้วกัน ขับไปเลย วู้ สีที่ฉันอยากขี่ก็คือคาปิบาร่า แล้วก็บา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 ร่า บาบาร่า เออ อยากได้บาบาร่า แกปีบาร่า เออ เฮ้ย เฮ้ย พี่ตามทาง โอ้ ทางนี้นะทุกคนที่เขากำลังจะสุ่มอยู่ แต่มันอยู่ข้างหลังของเรา กดสวมใส่เป็นสี คนรู้ป่ะ อยากได้สีอะไร สีม่วง อ่า สีชมพูก็ได้นะ สีชมพูก็ได้ อุ้ย ถือดาบสวย เอาสีอะไรดี สีนี้ดู อุ้ย ถือดาบก็สวย แต่ว่าเอาเป็นสีขาวดีกว่า สีขาวน่าจะสวย อุ้ย สวยระดับเลย บอสยังไม่เกิดทุกคน บอสยังไม่เกิด ไม่เป็นไร โอเค ไปดูยังไม่มีใครมา นี่ทุกคน ลอง ลอง ลองขอดู เรา จะมีไหมอ่ะคนใจดี <laughs> เราขอไปเลย <laughs> ทุกคนพิมพ์มั่วๆเนี่ย พิมพ์มั่วๆเขาจะให้ปะเนี่ย พีซเก้าล้านดอลลาร์ เฮ้ยมีคนเทรดมาทุกคน หรือว่าเขาจะให้ <laughs> กดเทรดว่าได้ เจ้าเวลน้อยเกินไปแมนโบ เอาเพื่อน เพื่อนคือรับไม่ได้รับเทรดบ่ได้ ปั๊บมาตรงนี้ แน่นอนฉันตั้งจุดเกิดไว้ที่นี้แน่นอน ทุกคน ไม่รู้จะไปฟาร์มเงินตรงไหนละ มามาฟาร์มเงินตรงนี้ดีไหมทุกคน หนึ่งพันบาทเอ้ย หนึ่งหมื่นบาท อู้ ทุกคนใครอยากได้เงินมากดตรงนี้เลย แต่ทุกคนถ้าอยากได้เงินเยอะกว่านี้ก็ ซื้อจุดรับ quest สองอันมันก็จะได้เงินเยอะเป็นแบบเป็นแสนเลยดีนะที่ไม่ใช่ล้านนะทุกคน ถ้าเป็นล้านนี่ก็คือ โอ้เป็นล้านเลยเหรอเพ่ ทุกคนถ้าเสียงพี่ไม่ไม่ มันเบาเกินไปก็ขออภัยนะเพราะว่าพี่เป็นไข้น่ะ โอเค กดไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ได้ เงียบเลยไม่มีอะไรทำ การถ่ายคลิปที่มันเหนื่อยที่สุด ในโลก ทุกคนเดี๋ยวพี่จะกดแบบเร่งมือแล้วนะ ทุกคนเปิดหาคลิปมันจะได้ว่องไว เปิดเผาด้วยทุกคนมันจะได้ว่องไว ทุกคนการกดคลิปแบบนี้เร็วมากเลย การ การกดแบบ เอิมหน้าจอจะพังการกดแบบหน้าจอจะพังแล้ว เฮ้ยกดเร็วมากเลยทุกคนกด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 มือจิกไปหมดแล้วทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงปะตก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 นั่นแหละมันคือเสียงที่พี่กำลังกดที่พี่กำลังกดอยู่ พี่ไม่ได้ใช้ auto click เลยนะทุกคนอันนี้พี่กดแบบสดๆเลย พี่ไม่ได้โกงนะทุกคน พี่ไม่ได้โกง เนี่ยพี่กดสดๆเลยได้ยินเสียงวะปุ๊บปุ๊บปักปักปุ๊บปุ๊บปักปักคน ทุกคนใกล้แล้วไม่ได้การกดแบบนี้มันเป็นการที่ ดีสุดๆแต่ทุกคนไม่เห็นภาพนะไม่เห็นภาพตอนที่มันกด ใกล้แล้วทุกคนจะถึงพันแล้วจะถึงพันแล้วทุกคนจะถึงพันแล้ว สาม หกเจ็ด เก้าร้อยเก้าสิบเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันได้แล้วห้าพันไอ้ห้าหมื่น ห้าพันอะไรล่ะห้าพันนี่มันก็เปลืองเกินห้าพันนี่กดแค่ห้าครั้งพอ ใช่ นี่คือการที่บอสกำลังจะเกิด เออบอสบอสจะเกิดในอีกสิบห้านาทีก็ไม่ สิบห้าก็สิบห้าก็ สิบถ้าสิบห้าก็ยี่สิบอะทุกคน แค่นี้แหละบ๊ายบายเอ้ยยังยังยังทุกคน มาแวะสุดผลกันก่อน สามครั้งทุกคน สอง สาม ทุกคนได้แต่ผลโอ้ผลโมจิทุกคนทุกคนสุ่มดิ สุ่มแบบยังไงให้มันได้โมจิอ่า เราจะไปคลีดฟู้ดเขา ขอขอขอเพื่อนขอขอขอไม่ต้องหยิบมาโชว์ก็ได้นะ เฮ้ยหยิบมาโชว์ก็ได้นะ เพื่อนน่าจะชิดแล้วเนี่ยทุกเพื่อน โอเคทุกคนแต่ว่าภารกิจในวันนี้มันก็ครบ สองพัน แล้ว ถ้างั้น สำหรับวันนี้ก็อย่า ก็มีแค่นี้แหละค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แมปชื่อมีมซี มออีมี มออีมี ซออีซี เอ็ม อี เอ็ม อี เอส อี เอ แค่นี้ทุกคน บายบาย